สวัสดีค่ะช่างกิด ว่าจั่งใดน้อห่างหายไปโดนเฮ็ดหยังน้อจ้ามื้อนี้
โอ้ยอันที่เคยมีขั้นหนึ่งไหม
ขึ้นอีกคันหนึ่งแต่ เฮ็ดหยังอาจารย์เนี่ย
โอ้สิว่างคัดซี่มันตัว
จะเฮ็ดคัดซี่
คันนี้ว่าสิเฮ็ดใส่ได้ดิ
ฮะ แต่
ได้บ่โบมันเมียสิราคาอีกผู้
<laughs>
ว่าสิเฮ็ดใส่ดอกคันนี้ แต่ว่าก็มีแต่อยู่ดอก120ครับ120
เฮ็ดแล้ว เฮ็ดเฮ็ดเสร็จแล้วกันมีคนถูกใจก็สิขายคือเก่าหั่นตั่ว
นะ เฮ้ย
<laughs>
จังว่า ขายแล้วเจ้ารักขายกันข่อยครับ ข่อยเราบ่ได้ใส่จักเที่ย ครับ ประมาณนี้ก็เม็ดยี่ครับเป็นแล้วแต่ไผเสียวดอก
อืม
เม็ดยี่มันก็สิยาวเล็กน้อยพี่เฮาได้วางอุปกรณ์นั่นนี่ บางคนก็110 115
จะเอารอยยี่บ่
เอา120
มันจะพอดีงามบ่
แม่น
อืม อันนี้ โค้งของหยังนี่
บิ๊กจิ๋ว
บิ๊กจิ๋ว บิ๊กจิ๋ว สังคิดว่าจะเฮ็ดใส่เองว่าซั่นพี่น้อง
แม่น พวกบิ๊กจิ๋วอันนี้ก็เฮ็ดใหม่นี่ ถึงมาใหม่ โอ้ลืมซื้อผ้าเบรกมาใส่ ครับ อันนี้ก็บิ๊กจิ๋วบิ๊กจิ๋ว
เพิ่งเริ่มต้น
แม่น
ห่างหายกันเป็น2-3อาทิตย์บ่บ่ถึงดอกอาทิตย์กว่า
ประมาณนั้นล่ะ
หลังจากไปส่งคันที่สี่ กะ มีแต่ FC โทรมาคุยนำ <laughs> ว่าสิมาเล่นนำบ่ทันได้มาเล่นนำอยู่ ว่าสิมาเบิ่งมาหยังกะบ่ทันได้มาอยู่
โอ้ย ตัดเหล็กก็สำคัญ ล่มก็ยังบ่มีอีก ครับอยู่ที่เร็ว
อืม
แล้ว โอ้
อากาศก็ร้อนๆเนาะ
ฮ้อน
อากาศร้อนมากๆเลยบ้านเฮาอุดรนี่ร้อนคักร้อน จน บ่เป็นตาเฮ็ดการเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตกมาจากเดียวมึง
นะครับยุดนี่แหละประมาณนี้แหละ
นี่ก็มาถ่ายทำพัทยาเขาถามหา สร้างคิดบ้านน้อยซอยลึกหายไปไสน้อก็สิว่าเด้ <laughs>
เฮ็ดอยู่คือเก่าล่ะ
ถ่ายทำอ่ะพี่น้องหาย บ่เห็นลงคลิปโดน ก็สิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆล่ะจ้า ว่าคันนี้สิได้ใช้หรือสิได้ขาย <laughs> รอลุ้น <laughs> รอลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้คันนี้ จะสิว่ากันละไปจะใส่ละ คิดว่า
คันผู้ใดจะ นั่นก็เอา อันนั้นมาโหลดเนาะ
เนี่ย
เอาเครื่องกับเอาอัน
โอ้
โครงลากมาโหลดโครงเก่าลากมาโหลดเอามาให้ โหลด คันที่เฮาปล่อยไป4คันก็บ่มีปัญหาจักคนเด้บ่มีว่าไถได้มีปัญหานู่นนี่นั่น เอาไปก็ บ่มีโทรมาถามว่าซั้นจั่งซี้เลยก็ผ่านทุกคัน ถึงแม้ว่าจะบ่ได้ไถให้ชมก็เลยเนาะ บางคนก็ว่าไถให้เบิ่งแหน่ไถให้เบิ่งแหน่ ไถให้เบิ่งจั่งใดล่ะเขาเอาไปใช้งานแล้ว
เขาเอาไปก้อนไหมครับ
เขาเอาไปใช้งานแล้ว
จังเขามาเห็นเขา จังเขามาเห็นมาเล่นมาเบิ่งสิ เขาเห็นเขาเห็นฝาหลังแล้วเขาก็ยกไปเลย
ยกไปเลย
เขาก็ยกไปเลย แต่ว่าก็ค่อยเงี่ยงหูฟังอยู่ดอก
ว่าเพิ่นสิโทรมาหามีปัญหาหยังแหน่เฮาก็สินำไปแก้ให้คือเก่าล่ะเนาะติดหยังก็เลยแต่ว่าอันนี้เอาไป ไถได้ทุกคนมิดทุกคนบ่มีปัญหาจักคนเลย
สิเฮ็ดแบบใหม่เลยเด้อบ่เฮ็ดบ่คือเก่า
แบบใดของเจ้าอีก
โอ้ย จังเขาสิว่างานดัดแปลงนี่เนาะเฮ็ดไปทั่วแล้ว
<laughs> ดัดแปลงไปทั่ว
ไอ้ที่ว่าบ่มีการ อยู่กับที่คือเขาว่า ต้องไปเรื่อยๆ จังถ้าเบิ่งเอา โอ้ยคนตัดเหล็กบ่เสมอกัน
เอาคลิปนี้เราก็มาลงเนาะค่ะเนาะมาลงคลิปให้พี่น้องหายคิดถึงว่าช่างคิดหายไปไสเนาะค่ะก็สิมา
ครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งอีก
ถ่าย คลิปรถไถคันนี้เป็นระยะระยะให้เบิ่งเนาะ หาแต่มี มือใหม่เกิดขึ้นมาอยากเฮ็ดนำก็เฮ็ดได้ค่ะ สิมาถ่ายเป็นระยะระยะระยะจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวก็ สงกรานต์แล้วก็สิได้วางมือแล้ว วางมือหยุดทำการติ เพราะว่าร้านอิหยังเขาก็สิหยุดกันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ร้านเหล็กร้านกลึงเขาก็สิหยุดกันตั่ว หยุดพากันไปเล่นน้ำเที่ยวกันตั่วสงกรานต์ปีใหม่ไทยเรา ก็ขอให้ FC ทุกคนมีความสุขความเจริญเนาะค่ะอยู่เย็นเป็นสุขทุกคนเนาะช่างคิดเนาะ ค่ะขอบคุณเทิงลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่และผู้ใดบ่ทันได้เป็นลูกค้าก็ขอให้เป็นซะเด้อ <laughs> กับการติดตามรับชมช่องบ้านน้อยมาตลอดเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ จากช่างคิดกุมภวาปีอุดรธานี คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะช่างคิดเนาะ จ้าขอบคุณทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ